cactus วันไลฟ์ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกถึงความแตกต่างนะคะ ระหว่างแมมเม็ดพริกกับแมมพีค็อกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแมมเม็ดพริกนะคะ ก็จะเป็นหนามสีเหลืองทองเนาะ แล้วก็หนามอ่อนจะเป็นสีขาวๆ มีดอกสีขาวนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ คู่กันก็จะเป็นแมมเม็ดพริกเหมือนกัน นี่สังเกตหนามนะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองทอง ต้นนี้หนามจะเป็นสีเหลืองออกไปทางแดงนะคะ ปลายหนามจะเป็นสีแดง ดอกตัวนี้เคยเห็นแต่เป็นสีชมพูนะคะ ก็ที่เขาเรียกแมมเม็ดพริกนะคะ เวลาเขาติดฝักเอง เขาจะมีฝักเป็นสีแดงๆนะคะ แล้วก็เต็มต้นเลย ลักษณะก็คล้ายๆเม็ดพริกมั้งคะ อันนี้สันนิษฐานนะ ส่วนแมมพีค็อกนะคะ ต้นนี้คือแมมพีค็อก จะเห็นตุ่มน้ำสีเขียวได้ชัดเจนนะคะ หนามจะเป็นสีแดงแล้วก็มีหนามเป็นหนามตะขอด้วยนะ สำหรับแมมพีค็อกนะคะ หน่อเขาค่อนข้างจะเหนียวนะ เด็ดยาก แมมเม็ดพริก หน่อหลุดง่ายนะคะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากนะ เพราะว่ารากเขามาไวมาก นี่คือความแตกต่างนะคะ ทรงต้นก็ไม่เหมือนนะคะ นี่ เห็นหน่อไหมคะ มีรากแล้วนะ เห็นหลุดลงไป ความคล้ายก็จะไปคล้ายตุ๊กตาญี่ปุ่นนะคะ ที่หน่อหลุดง่ายแล้วก็เกิดง่ายนะคะ ก็เป็นวิธีขยายพันธุ์ของเขานั่นแหละ มีรากเร็ว และนี่ก็เป็นแมมเม็ดพริกที่บ้านวันมีนะคะ ก็มีอยู่เท่านี้เนาะ วันนี้ก็เอาข้อมูลมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ สำหรับนี่หลายๆท่านถามมาเนาะ หรือถ้าที่อื่นเรียกต่างจากนี่ก็แนะนำได้นะคะ วันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ